อะไรคือประสบการณ์การใช้สินค้าระดับโลก ทั้งยังเป็นตำนานและยังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ ประสบการณ์การใช้สินค้าและบริการ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า User Experience หรือตัวย่อก็คือ UX เป็นความต้องการสูงสุดของนักธุรกิจและนักการตลาดครับ การทำให้เกิดประสบการณ์การใช้สินค้าและบริการ จะส่งผลให้มีการซื้อซ้ำและซื้อซ้ำถี่ๆซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ประกอบการและนักการตลาด สร้างเส้นทาง สร้างสิ่งแวดล้อม เรียกรวมๆว่าระบบนิเวศหรือ Ecosystem เรียกว่า User Interface ตัวย่อก็คือ UI ตำนานระดับโลกตัวแรกที่เราเห็นนะครับ นั่นก็คือ Windows ระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ ที่แทบไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ครับ เพราะถ้าไม่มีระบบนี้ คอมพิวเตอร์ก็เป็นแค่เศษเหล็ก และตัวต่อมาก็คือระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ซึ่งจะทำให้ลูกค้าหรือผู้ใช้คุ้นเคย จนไม่คิดถึงทางเลือกที่ 3 เลยครับ แต่มีสินค้าอีกชนิดหนึ่งที่ทั่วโลกใช้และยากที่จะปฏิเสธ และถ้าใครปฏิเสธการใช้ หลายประเทศต้องสังเวยด้วยชีวิตผู้นำ นั่นก็คือระบบเงินดอลลาร์ครับ ระบบเงินดอลลาร์เป็นระบบที่มีการวางแผนอย่างแยบยลเพื่อให้คนทั่วโลกรู้สึกสะดวกรู้สึกปลอดภัยและมีความมั่นใจ โดยเริ่มต้นจากการกำหนดให้ใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินสำรองระหว่างประเทศ สร้างตลาดการเงินขนาดใหญ่ ซื้อขายหุ้นทั่วโลก ซื้อขายทองคำก็เป็นสกุลเงินดอลลาร์ ทั้งยังรวมถึงการสร้างกองทัพขนาดมหึมา ที่มีฐานทัพประจำการอยู่ทั่วโลกเกือบ 800 แห่ง เพื่อค้ำยันสกุลเงินดอลลาร์ จึงทำให้สกุลเงินดอลลาร์ยังคงแข็งแกร่งอยู่ในปัจจุบันครับ ทั่วโลกยากที่จะปฏิเสธเงินดอลลาร์ได้ครับ หากเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินอื่น มันอาจจะไม่คุ้มค่า แต่ด้วยความอหังการของสหรัฐอเมริกา ไม่พอใจประเทศไหนที่ไม่ให้ความร่วมมือในการเข้าไปยึดทรัพยากร เข้าไปใช้พื้นที่ ก็ใช้เงินดอลลาร์เป็นเครื่องมือในการจัดการกับประเทศนั้นๆ เรื่องนี้รัสเซีย อิหร่าน เวเนซุเอลา คิวบา เกาหลีเหนือ และอีกหลายๆประเทศต่างรู้ดีครับ และอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันเอียงข้างใดข้างหนึ่ง สุดท้ายธรรมชาติจะปรับให้มันสมดุล แต่เนื่องจากว่าอำนาจของเงินดอลลาร์สหรัฐ มันมีสูงกว่าเงินสกุลอื่นหลายเท่าในปัจจุบันนี้นะครับ หากมีการปรับตัวยังไงดอลลาร์ก็ถอยลงครับ แต่จะยังเป็นอันดับหนึ่งของโลก เพียงแต่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในสัดส่วนที่ประมาณ 20-30% ของธุรกรรมการเงินของทั้งโลก จากเดิมที่เคยอยู่ประมาณ ถึง 80% และเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้น ก็จะทำให้การต่อรองของแต่ละประเทศแต่ละขั้วอำนาจมันไม่ต่างกันมาก โลกเราจะสงบขึ้นครับ นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะขยายตัวทางเศรษฐกิจมากกว่านี้อีกหลายเท่าครับ ดังนั้นการที่ประเทศไทยมีจุดยืนที่เป็นกลาง เข้าทั้งทางฝั่งสหรัฐ เข้าทั้งทางฝั่งจีนรัสเซีย จึงทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยครับ